สามปีที่ผ่านมาไอผีนั้นมันอ่อนแรง แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา
ตะพวงอ่ะเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยามมันหนีไปอยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอเราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำนั่น
ปอบเลี้ยงปอบฤทธิ์เยอะนะกับมึง
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าฐานกินคนไปที่นั่นก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ
ข้างในนั้นมันจะมีผีจริงๆหรอหมอเสน
ถ้าไม่ตายห่าซะก่อน เดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา
มันมารอต้อนรับเราแล้วใช่ไหมจ๊ะ
กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
ถ้ากำจัดอีผีส้นตีนนั้นไม่ได้ ฉันไม่ยอมตายแน่
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน
ถ้าเจ้ไม่อยู่อย่าดื้อนะ
พี่ พี่ มึงคิดเหรอ ว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ